สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมขอเสนอ แบ่งปัน พระปิดตา ยันยุ่ง ของหลวงพ่อทับ วัดทอง มาให้ได้รับชมกันนะครับ พระปิดตาองค์นี้ขนาดกระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับ แขวน พิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์ ยันน่อง พิมพ์ยันน่อง จัดว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยม และก็มีด้วยกัน หลายแบบ ยันทั้งหน้าหลังครับ ที่เรียกว่ายันน่องคือมียันอยู่ที่ หน้าขาของท่าน ขององค์พระ ศิลปะ ความสวยงามของยัน ที่วางไว้ได้อย่างเหมาะสม ช่องไฟสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ ของ ท่าน ที่ได้สร้างไว้ ผมเองชอบศิลปะ และชื่นชม พระปิดตา ยันยุ่งมาก พิเศษไปกว่านั้นองค์นี้ มีส่วนผสมของแร่บางไผ่ด้วย เรา สามารถจะพบเห็น ได้ตามซอกมุมและใต้ฐาน ลองใช้แว่นขยายส่องดูครับ แล้วจะเห็น ขอให้ โชคดี พบเจอ สิ่งที่ดีกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ